สวัสดีค่ะมื้อนี้อิสานบ้านยายจีน มาเก็บเห็ดเดี๋ยวเบิ่งยายจีนสิพาส้มเห็ดพี่น้อง พาส้มรถ เบิ่งรถมาเก็บเห็ดพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น หลายคักหลายแน่หลายอีหลี มอเตอร์ไซค์รถใหญ่ พุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่ป่านเอาบุญ เป็นร้อย ย่างสวนกันอยู่ ซุ่มลงกลางคืนก็ลงซุ่มขืนย่ำเศร้าก็ขืน หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยอยู่ภูเก่าเฮานี่ล่ะ อยู่ภูเก่าวัดป่าถ้ำภูเก้านี่ป้ายวัดนี่ก็ขึ้นไปถึง ได้กินก็สิได้แกงอยู่ที่ ซุ่มลงกะลงซุ่มคืนกะคืน คักแน่หายรถใหญ่กะพ่อรถใหญ่ปุ่นปุ่น ซุ่มเมียบ้านเราก็มี สองคนได้ตาหนึ่งแหละพี่น้องท่อนกันตาพ้องหาหน่อไม้ต้มอยู่ ท่านได้ลงมา เสียงคนยางลงมาสวดสวดอยู่
เนี่ยมันอยู่ข่าวกลางนี่นะไปกินโม่ปาเต้โม่ร้านนี่นะ
สองคนบ่เต็มตา
แต่ว่าได้ยินมันบักกะโลงอยู่แต่ว่าบ่เห็นโตมันแต่ว่าได้ยินเสียงมันอยู่กะโลงมันจักสิคั่วกะโลงคุ้ยหรือจักกะโลงงัวท่านล่ะ
ใส่ดูพุ่นน่ะงามคัก ของ
บ่งามดอกพ่อน้อยเก็บเห็ดบ่บาดขา
พ่อใหญ่หน่อยอานาง
ดำเบิด
งามกันงามเนี่ยพุ่นน่ะซุ่มหัวแต่มาก เต็มที่อยู่
ไปอยู่สายตา
<laughs>
ตานี่เนี่ย
สองคนนี่
เอาสองคนสิโอ้เอาดอกบานนี้มีแล้วเอาเพียงเราไหม
สองคน
มาบานบอกแล้วก็เก็บน้ำไม่คนเก็บเก็บได้เนาะพ่อมันก็โอเค
เอาอะไร